ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ร้านอรุ่งเรืองแทรกเตอร์อำเภอนาหว้านะครับ แล้วก็สวัสดี YouTube เสี่ยเอกจัดให้นะครับ ห่างกันนานนะครับ เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ พบกันวันที่ 5 ธันวา จะสิ้นปีแล้วนะครับ ผมได้นำรถคูโบต้านะครับ MU 5702 มานำเสนอนะครับ มาจัดโปรโมชั่นดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube แฟนเพจ YouTube เรานะครับ คันนี้นะครับ รถ MU 5702 คันนี้รถจดทะเบียนไม่ 6263 นะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้รถดีๆนะครับ รถใช้งานน้อยๆนะครับ อุปกรณ์เป็นหน้าผานพรวนนะครับ ยางสวยสี่เส้นยางใหม่เลยนะครับ เครื่องเดิม คลัตช์นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 545,000 บาท เราไม่ขายนะครับ ราคาคันนี้ผมลดไปเลย 20,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทนะครับ ย้ำ 525,000 บาท ได้ใบหน้าผานพรวน เอกสารครบเล่มพร้อมนะครับ รถดีๆแบบนี้เลยไปใช้งานนะครับ ยางใหม่สี่เส้น ผมแถมฟรีชุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ราคานี้นะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ รถใช้งาน 1,287 ชั่วโมงนะครับ ดูชมดูรอบๆคันนะครับ แสง